สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ จะพามาชมปอเทืองค่ะ อันนี้เป็นปอเทืองที่ เคยทำคลิปไปแล้วอะค่ะ แล้วก็วันนี้มาดูความคืบหน้าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ดอกแล้วค่ะ เป็นดอกแล้ว คือ ที่ตรงนี้เป็นที่อยู่ประมาณเกือบ10ไร่อะค่ะ อีกนิดนึงก็จะครบ10ไร่ แล้วก็ เมื่อก่อนนาที่ทำเนี่ยจะมีอยู่10ไร่เนี่ยจะแบ่งนาออกเป็น4แปลงใช่ไหมคะ แต่ว่า ปีนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นทำเป็นนาแปลงใหญ่อะค่ะ ก็เลยปรับดินแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นนาเดียวเป็นนาแปลงใหญ่นะคะ แต่ว่า ก็คือเนื่องจากตรงที่ตรงนี้ค่ะ เท่าที่เห็นตรงนี้ค่ะ จะเป็นดินสูงกว่าแปลงอื่นๆใช่ไหมคะ ก็เลยมาปรับดินโดยลากดินโดยเอาดินจากที่ตรงนี้ค่ะ ปรับไปดินฝั่งทางนู้นนะคะ ที่เป็นแปลงทางนู้นนะคะ ก็เลยเท่ากับว่าตรงนี้เป็นดินใหม่ใช่ไหมคะ ก็ เป็นการปลูกปอเทืองโดยเอาปอเทืองมาลงค่ะ ปรากฏว่าที่เป็นดินใหม่ที่ถูกเอาหน้าดินออกไปถมทางนู้นนะคะ ตรงนี้ปอเทืองไม่ค่อยขึ้นเลยอะค่ะ แต่ว่าฝั่งทางนี้ก็ปอเทืองก็จะขึ้นนะคะ คือถ้าเกิด ถ้าขึ้นทั้งหมดแบบนี้สวยงามเหมือนกันนะคะ เป็นดอกสีเหลืองสวยมากเลย แต่น่าจะถึงโอกาสที่จะต้องไถกลบแล้วไหมคะเนี่ย หรือว่าควรจะไถกลบแล้วค่ะ สวยนะคะ สวยงามมากเลยจริงๆ นี่ค่ะ ให้ชมใกล้ๆนะคะ ปอเทืองก็คือปลูกปอเทืองเพื่อที่จะเป็นปุ๋ยสดให้กับดินนะคะ ให้กับนา เตรียมเพื่อที่จะทำนาในคราวต่อไปก็คือน่าจะประมาณช่วงเดือนพฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงหน้าฝนที่จะมาค่ะ จ้า มาเบิ่งหน้า จ้า <laughs> เพื่อนข้างนา เพื่อนข้างนาถามว่าไม่ต้องมาดูหรอก <laughs> ไม่มีใครขโมย <laughs> แต่จริงๆแล้วการปรับดินนี่ยังไม่เสมอนะคะต้องเดี๋ยวก่อนที่จะมีการทำนาหรือว่าไถกลบอันนี้ค่ะ อาจจะต้องมีการปรับดินเพิ่มนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ดอกไม้ออกแล้วงามงาม ดอกไม้ออกแล้วงามงามจ้ะ
งาม
สวยนะคะ
บ่งามแต่บอลกูดิ้นออกนั่นล่ะ
แมนอยู่แต่ว่าบางหมองมันก็บ่คืนให้
โอ้ปีหน้ามันก็งามแล้ว
<laughs>
แล้วไก่เม็ดมันลงสิปีหน้าก็งามแล้ว
หนูว่าสิไถกบนี่นี่จ้ะ
ฮะ
หนูว่าสิไถกบ
เออมันก็สิเป็นหยังอะไถกบมันก็งามแล้วเนาะ
แมน เบิ่งมันมองดินไหมมันบ่ค่อยขึ้นแม่จ้ะ
มันบ่ขึ้นดอกมันหลอกหนาดินออกมันสิไปขึ้นจะได้เนาะ
แมนอยู่ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดที่นี่
ถ้าปีหน้าพุ้น ปีหน้ากะว่าเสด็จน้ำปั๊บไถกบเลย
นี่หนูว่าสิไถกบตัวนี้แม่นี่
ไถ
นี่
เออต้นนี้ก็ไถกบก็ได้
จ้า
แต่ว่าต้นนั้นมันปีหน้าจังมันสิงามปีนี้มันบ่งามดอกผมมันหลอก
ปีนี้บ่งามดอก
ครับ
แมนอยู่ขนาดต้นนั้นยังบ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นดอกบ่ขึ้นดอกผมปีแรกคือกันบ่ขึ้นคือกันวางนี่
จ้า แมนอยู่เนาะ
ครับ
แต่ก็สร้าง
เป็นหยังดอก
แมน
ขี้ไก่เอาลงหลายหรอกบ่แม่นบ่
บ่ทันได้ลงขี้ไก่ตัวนี้
เทิงๆนั่นน่ะ
ลงน้อยๆหนูลงน้อยๆอยู่ หนูลองเบิ่ง แต่ว่าเดี๋ยวสิให้อันลุงอันนั้นมาลงให้อยู่ มีแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลงว่าสิอันนี้ลงแล้วก็สิอันกบตัวนี้นำแหมจังซี่นะ
ครับ
อุ้ยมันออกแล้ว
ออกแล้วมีเม็ดแล้ว
โอ้ย ต้องฟ้าวไถแล้วเด้นี่
บ่อย่าเผา
บ่
ครับให้ฝนมันตกมาจากเทื่อจะค่อยไถ
มันสิตกให้ในบ่ซั่น
จักหลีบ่ฮู้
โอ้ <laughs> ถาแต่โดนว่าเห็นตกจักเทื่อหนึ่ง
เว้าเรื่องเว้าเนี่ยมันอยากให้ฝนตกจักเทื่อจะค่อยไถผมก็ว่าฝนตกมึงมันเขาไผมันใหม่มาว่านั่น
แม่นอยู่
ปูนใหม่มาจากฝุ่น
คือเฮ็ดไฟน่ะหนูใหม่ของหนูไปต้นนั้นน่ะต้นของหนูมันตายจน
เออนั่นแหละมันใหม่มาเขาหน้านี่เขาหน้าผมเขาของผมเนี่ยบักซีดาผมตายเกือบหมดตัวนั้น
หนูว่าแต่เขา หนูว่าแต่เขาเผา หนูว่าแต่เขาเผาตัวนี้
บ่
มันมาแต่ไส
มันจะพูดพุ่นบนรถปิกอัพพุ่น
อู้ติ
คือมาแต่พุ่นบาดนี้ผู้ใดสิไปหมอดมัน ทางนี่มันก็หกแห้งเนาะ
โอ
มันก็ไหม้ลามมาเรื่อยๆเรื่อยๆไหม้ก็เขาเอาไหม้กังเว้นนั่นล่ะผมก็บ่ฮู้มาหอดยังผัดว่าต้นบักซีดายังใต้เกือบหมดเลยเห็นบ่น่ะไฟมันไหม้
้ ติ โอ้ติ โอ้
เห็นบ่ว่าอี แล้วผมก็บ่เคยจูดเฟืองบ่เคยอันนี้จักเทื่อเนาะ
แม่นอยู่เนาะ
ผมมีแต่ไถกบไถกบ
เอ้ยเป็นหน่วยแล้วแม่นี่
เห็นแล้วแต่ว่าหน่วยบ่ทันละแก่ดอก
อีหลีแหละเนาะจ้ะ
มันก็ยังว่าฝนตกเทื่อนึงพอดีเลย
มันสิตกยามใด
โอ้แล้วก็สิเห็นเขาว่าสิมาวันที่9มันก็มีกินซิมที่9ที่ฮอด
เก้ามื้อนี้เท่าใดแล้ว <laughs> มื้อนี้เท่าใดแล้ว
มื้อนี้วันที่ 10บ่แม่นบ่
โอเคค่ะ
พอดีแหละ ใบดอกมันหล่นพอดีแหละโอ้เออแม่น